ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้ค-แผงคอ ซ่อมมอไซค์สวัสดีครับ วันนี้มีโช้ค-แผงคอ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็นของคลิก 125 นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น wave110i นะครับ 2 ตัวเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเรา มา ดูกันครับ วันนี้จะดัดพร้อมกัน 2 ตัวครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดัดหยาบ กันที่ตัว wave110i กันก่อนเลยนะครับ ก็ ดูด้วยนะครับว่า ตำแหน่งจุดที่เรากด มันมีน็อต ล็อกแกนโช้คอยู่หรือเปล่าครับ ถ้ามีก็หาอะไรรองด้วยนะครับ พวกเป็นไม้เป็นซุปเปอร์ลีนอะไรก็ได้นะครับ เป็นยางก็ได้ครับ อันนี้ไม่โดนนะครับ ผมไม่ได้เอาอะไรรองครับ ผมใช้เหล็กกดเลย เนี่ยครับ ดัดหยาบช่วงแรกเนี่ยครับ ส่วนมากที่ผมดัดหยาบ ผมจะดัด แนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบเป็นหลักนะครับสองอย่างนี้ ถ้าผมเอาลงจากแท่นอัดไฮดรอลิกแล้ว ก็คือหมดขั้นตอนการดัดหยาบแล้วครับ ดัดให้แนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบมันใกล้เคียง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บรายละเอียดครับ วัดแนวแกนโช้ค-แผงคอนะครับ แบบนี้ ครับ แล้วเนี่ยครับหมดละจบละขั้นตอนดัดหยาบ เราเช็คดูคร่าวๆก่อนครับ แล้วเดี๋ยว เราดัดตัว คลิก 125 กันต่อเลยครับ ตัวคลิก 125i นี่โอ้โหอาการมันหนักมากเลย ถ้าใครเพิ่งเริ่มหัดดัดก็ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ดูขำๆไปก่อนครับ อันไหนง่ายๆก็ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ ส่งร้านอื่นทำไปก่อนครับ อันนี้มันยากพอควรครับ ก็ดูขำๆไปครับ อย่าไปคิดอะไรมากครับ ใน กรณีที่มันคดเยอะขนาดเนี้ยอย่าดัดลุยนะครับ ดัดผ่อนแล้วก็ ดัดแล้วก็ผ่อนแล้วก็ดัดนะครับ ถ้าลุยไปนี่ครับ โอกาสหักมีสูงมากนะครับ ยังไงก็ต้อง ใจเย็นนิดนึงนะครับ ดัดแล้วก็ผ่อนแล้วก็ดัดแล้วก็ผ่อนแล้วก็ดัดแล้วก็ผ่อนนะครับค่อยๆ ให้มันเพิ่มน้ำหนักค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปนะครับค่อยๆเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปนะครับ ถ้าไปลุยเนี่ยไม่ได้ครับ มันต้องดูจังหวะด้วยครับ ถ้าในกรณีที่ต้องกดตำแหน่งแกนโช้คนะครับ แบบนี้ครับ กดตำแหน่งที่แกนโช้คนะครับ อย่าลงน้ำหนักเยอะมากนะครับ ถ้าลงน้ำหนักเยอะมากแกนโช้คมันจะบี้นะครับ บี้ไปฝั่งหนึ่งอีกฝั่งมันจะเล็กข้างใหญ่ข้างนะครับ มันจะบี้ครับ บนล่างมันจะบี้นะครับ ซ้ายขวามันจะอ้วน ต้องใจเย็นๆนะครับ กดพอควรครับ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ครับ เนี่ยครับ พอมันลงได้สักประมาณหนึ่งแล้วอ่ะ ประมาณเกือบใกล้เคียงแล้วครับเนี่ยครับรีบเปลี่ยนตำแหน่งเลยครับ เปลี่ยนตำแหน่งกดใหม่นะครับ อย่าไปกดตำแหน่งโช้คลุยมากๆนะครับ ทำให้ซีลโช้ครั่วได้นะครับ เนี่ยครับเปลี่ยนตำแหน่งผมเปลี่ยนตำแหน่งกดแล้วครับ บางครั้งมันก็จะเป็นต้องกดนะที่แกนโช้คมันในบางครั้งมันจะเป็นจริงๆเพราะว่าไอ้ระยะมัน ไม่คืนรูปครับไม่คืนรูปที่เราต้องการให้มันเป็น เช็คครับเช็คแนวแกนโช้คแผงคอครับ ให้ได้แนวเดียวกัน ขั้นตอนการดัดหยาบสำหรับ คลิก 125i คันนี้เยอะเลยนะครับดัดนานหน่อย เพราะว่างานเป็นเยอะมากครับ ดัดให้มันเข้ารูปเข้ารอยหน่อย ยังไม่พ้นขั้นตอนการดัดหยาบนะครับต้อง ดัดให้มันเกินนิดนึงแล้วก็ดัดกลับครับเพราะว่ามันเยอะจัด งั้นงานจะไม่สวยนะครับ ให้มันเกินสักนิดนึง ถ้าดัดคืนงานจะสวยกว่าครับ ผมใช้วิธีนี้นะครับใครจะใช้วิธีไหนเทคนิคไงก็เอาครับ เร่งน็อตนี่ก็สำคัญนะครับ บางทีลืมเร่งน็อตโอ้โหดัดไปเถอะ ไม่ได้สักที วัดแนวแกนโช้คแผงคอวัดแบบนี้นะครับ ให้ได้แนวกัน แนวแกนโช้คแผงคอ กับระนาบนะครับที่เราจะวัดที่เราจะดัดขั้นตอนสำหรับการดัดหยาบ แต่ทั้งหมดเลยเราดัดแนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของโช้คฉากของแผงคอครับดัด4ส่วน แนวแกนโช้คแผงคอจะเช็คอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยว เรามาดัดโช้คข้างที่มัน ถ่างให้หุบเข้าครับ ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับในการดัดหุบครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษมันก็จะยากหน่อยครับมีเครื่องมือมันยังง่าย แค่จับไปสอดใส่ก็จบเลย นะครับ แกนแผงคอก็เบี้ยวเยอะมากไม่ต้องวัดเลยอย่างนี้ดีกว่าพวกนี้ไม่ต้องวัดเลย แกนโช้ค ดัดมาอีกนี่วัดดูสักหน่อยครับ ยังไม่ได้นะครับอีกนิดนึง อีกฝั่งหนึ่งทางนะครับอีกฝั่งหนึ่งหุบ เห็นจะชัดเลย เดี๋ยวเร่งน็อตหน่อยครับ ดัดมากน็อตมันยืดครับ ดัดแล้วเช็คดูครับ อ่ะ ดัดให้หุบแล้วได้ดัดให้ทางอีกฝั่งใดให้ทาง ดูตำแหน่งการวางจุดรองจุดกดนะครับจุดรองผมจะวางไว้ปลายเลยเพราะว่า แกนแผงคอมันเยอะมันคดเยอะมาก วางปลายแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เราจุดประสงค์ของเราคือเราดัดแกนโช้คนะครับไม่ดัดแกนแผงคอนะครับ ดัดแล้วก็ลองวัดดูครับได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ก็ดัดอีกครับเพิ่มอีกเพิ่มกำลังนิดนึงกดแรงเพิ่มนิดนึง แต่อย่ากดเยอะนะครับถ้าใกล้เคียงแล้ว ยังไงเดี๋ยวเราต้องมารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดอยู่แล้ว แกนแผงคอนี่ไม่ต้องวัดนะครับ ดูสายตานี่โอ้โห น่าจะประมาณเป็นเซนอะเป็นนิ้วอย่างนี้ว่ะอย่าเป็นเซนเลย ไม่ต้องวัดเลย มันเป็นนิ้วเลย ก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่ยากครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับมันเยอะจัด ดัดแล้วก็เช็คดูครับได้ไหม ถ้าได้แล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อนเพราะว่าเราเอาแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราดัดแกนแผงคอของ wave 110i ไปเลยทีเดียวเลย ไม่ต้อง เอา ยกแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นลงหลายรอบ เพราะแกนแผงคอของ 110i มันยังไม่ได้ดี ก็ถือโอกาสดัดไปเลย แกนแผงคอของคลิก125มันได้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูได้ไหม ถ้ามันได้แล้วเรามารีเช็คส่วนที่เหลือกันเลย สำหรับ wave 110i โอเคครับจบแล้วครับสำหรับ wave 110i เดี๋ยวเราเอาแท่นดัดแกนแผงคอลงก่อนเพราะมันได้หมดแล้วทั้งสองตัว แล้วเดี๋ยวเราไปดัดคลิก125กันต่อเลย คลิก125ตอนนี้ก็ เหลือเก็บ ระนาบครับ มันเหลือระนาบ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบครับ ฉากของโช้คได้ไปแล้วฉากของแผงคอได้ไปแล้วนะครับ แนวแกนโช้คกับแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบนี่ต้องดัดพร้อมกันนะครับ ดัดชุดนี้จบก็จบเลยครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอ ฉากของโช้คฉากของแผงคอได้ไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบ เดี๋ยวเรามาเช็คเนี่ยระนาบกันครับได้ไปแล้วระนาบ ฉากของ โช้คครับตีเช็คอีกหนึ่งรอบครับ ฉากของแผงคอครับ เรา recheck ด้วยเวเนียอีกหนึ่งรอบครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับสวัสดีครับ